ครับ กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปด วันที่เก้ามกราคมครั้งที่เจ็ดตอนที่สองนะครับ บทที่แปดบทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอ กังสมยังภควตาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคทเยตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตา ปัปปชิตเตนะนาเสวิทัพพายโยจายัง กาเมสุกามะสุขลิกายุโกโยโค ทิโนคัมโม โพทุชนิโกอานาริโยอนัตถสันนิโต โยจายังอันทกิลมัทานโยโก ทุโขอนาริโยอนันทสันติโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุอัคภะ มัญชิมาปฏิปภาอาทา ขะเตนะอภิ สัพพุทธาจัก ขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิยายะสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวาตติอายะเมวะอริโย อัฏฐานิโกมัคโขเสยยะทิตังธรรมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณ กรณีอุป สมายะอภิยายะสัมโพธายะอภินายะสังวัตติ อิหัง โขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรา นัมปิทุกขาโสกปาริเทวะ ทุกขโทมานะสุปายสาปิทุกขาอภิเยหิสโปโยโคทุโขปิเยหิวิปยะโยโคทุโขยาปิยันนาสภาปิปันปิทุกขัง สังขิ ตเต นะปัจจ ปัญญาจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขาทุกขสมุทัยโยอิรายสัจจังยายังตัณหาโป โนภ วิภานาติลาคาสหกตาตันตราตันตา พินัตตินีเสยทิตังกามากามาตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโกปนา ภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัญญาตัณหายะอเสสาวิลาคานิโรโธจาโคปานินิสาโข โหตติอนาลโยอิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรธา อามินิปฏิปตาอริยสัจจังอายาเมวะอริโยอันตังกิโกมังโขเสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมากามันโตสัมมาวาจา สัมมากามันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติไอมิกเวบุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุสังคุอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขอานิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสสุเตธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเว ปุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุจังขุ อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอิลาสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตันทันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโก อุทาปฏิตังโขปานิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปาหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโก อุทาปฏิตังโขอุปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สันจิกาตันพิภัตติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสังชิกาตันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุ นานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชา อุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุตุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโก อุทาปฏิตังโขอานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตันพันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข อานิทัง ทุกขานิโรธามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิ วิชาอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิ อาโลโกอุทาปฏิ อายาวิกิปัญจเม ภิกขเวอิเมสุจสุตุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิอตัง ทวารสากาลังยถาภูตังยนาทัสสนังนาสุวิสุทัง อโหสิเนวตาวหัง ภิกขเวสสเทวเกโลเกสมะเลเกสพัมมะเกสสสสามนาพรานามิยาปยยาสาเทวมานุสายะอุ นุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพ ปัญจยาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจสูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริกตังทวัสสากังและยถาภูทังญาณทันสนังสุวิสุทังโหสีอัฏฐหังภิกขเว สะเทวเกโลเกสมะเลเกสมัมมะเกสสัสสมณพรัมมณิยาปาชยังสเทวนามานุสยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพปชายาสิง ญาณัญจาปนาเมรสนังอุทาปฏิอุปมาเมมิมุตติอายามันติมาชานิตันตินาทิปุนันภโพติอิทาวาโวจาภควาอันตามนาปจาภคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอาวินันตุอะมาสิมิงจาปานะ เวชยกานันสมิงวิจยมานาภ อายันสมโตโกทัญญันสาวิจกังวีตมะรังภักมะจักขุงอุทาปฏิยังกันจิสุมะสมุตยังธัมมังสัพพตังนิโรธ ธัมมันติอวัติเตจะภควตาธัมมังจะเกภุมภาเทวาสัตมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขทายเยอนุตตรังธรรมจักกังภวติตังอัมปวัติยังสมันเนยวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเลนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิ วาโลกันสมิติงภุมพนังเทวนังสตังสตวาจตุมหาราชิกาเทวา รัตถามนุสวาเวสุงจาตุมหาราธิกานังเทวนังรัตังสตวาตวาติสังเทวาสตามนุสาเสเวสุงดาวะติงสานังเทวนังสตังสตวายามาเทวาสันตามนุสาเวสุงยามานังเทวนังสตังสตวาดุติตาเทวา สันธามานุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังตตาตตวานิมานาราตีเทวาตตมนุสาเวสุงนิมานา ราตินังเทวนังตตตวาปรณิมิตวาสตตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรณิมิตวาสาวตีนังเทวาสันทาสัตวาพยามคิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปเต เนเนนิกาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอัมปาปิตายยาสมเนสตาสมเน นะวาเทวนะ วามาเรนะวา พรัหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมติงอิติหะ เตนะยะเนนะเตนะมุ อุตถะเตนะยวะพรัหมโลกาลัทโธอาภุ อัญจันจิยะยัญจะทัสสะสหันสีโลกาธาตุสังกปิสังกปิ สัมปเวทิอัปปามโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะ ตุละโหสิ อาคิงกัมเมวะเทวนังเทวนุภาวะอัฏฐโข ภะคะวาอุทานังอุทาเนติอัญญสีวะตะโกโกตัญโยอัญญสิวตะโกโกทัญโยหิอิติหิทะทังอายสโมโกทัญญสันอายาโกทัญโยเตวนะมังอโหสิติ